กลับมา
ระหว่างพักเบรกอะคุณถนอม
ครับ
คือเราพูดถึงเรื่องศิลปินแห่งชาติ
ฮะ
แล้วก็มีคนส่งบทกลอนมาให้เราบทกลอนหนึ่งอะว่าด้วยสังขาร
ครับ สังขาร
เขาก็น่าจะคนผู้สูงอายุแหละพูดถึงว่าสังเอยสังขารเขาว่าอย่างนั้น
อนิจจังสังขารเนี่ย ครับ
เขาบอกพบไม้ห้ามยามควันบินเหมือนกินแห้ว หมดแรงแล้วแต่หัวใจยังโหยหา ตั้งสังขารเท้าจาเรเกชรา ห่วยอากล้าหมดกระปุกไม่ลุกเลย <laughs> กินแวกล้าหมดกระปุกยังไม่ลุกเลยอ่ะ
<laughs> ตายแล้วอ่ะเนี่ย
ฟังเพื่อนคุยว่าคืนหนึ่งได้3-4ไอ้หมอนี่มันมีดีที่ไหนเว้ย เส้นอิจฉาริษยาเพื่อนจังเลย เพื่อนจะเลยว่า3-4ชี้ทั้งคืน <laughs> เคย
<laughs>
3-4 ครั้งนี่ไม่ใช่ทำอย่างอื่นเราไปเยี่ยวไปอัดปัสสาวะ
นึกว่าได้ผล
นึกว่าได้ผลกินไวกล้าหมดกระปุกก็3ได้คืนละ 3-4 อันนี้ก็ถามว่ามียาดีที่ไหนล่ะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่ 3-4 นี่คือไปฉี่
ลุ กขึ้นฉี่
ลุกขึ้นฉี่ทั้งคืน 3-4
ต่ อมลูกหมากมันเสียละ
ตอนมาโตแล้วอายุมากแล้วนี่
เออ
แต่ไวอากร้าหมดกระปุกไม่ลุกเลยเนี่ยมันเกินไปมั้ง
<laughs>
<laughs> เม็ดเดียวก็สู้ได้แล้ว
ฮะ
ครับเอาเข้าสาระ
เมื่อวานนี้ขอแก้ไขข่าวนิดหนึ่ง
ครับ
ที่พูดวันกล้วยไม้ที่พลเอกประยุทธ์ท่านจัดต้องใช้คำว่าพลเอกประยุทธ์จัดเลยนะ
แกจัดเองอ่ะ
เพราะท่านเป็นคนคิดเลย คิดที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนกล้วยไม้
ครับ
ซึ่งช่วงนี้มกราคมกุมภามีนาเนี่ยนะ3 เดือนนี้เป็นช่วงนี้ดอกกล้วยไม้ออกมาก
ครับ
และตลาดตอนนี้มันซบเซาก็ต้องยอมรับนะครับท่านก็เลยจัดข้างทำเนียบ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมใช้คำว่าข้างหน้าก็ให้แน่ชัดว่าเอ๊ะมันข้างหน้าหรือข้างหลังก็ไปดูด้านข้างริมคลองผดุงกรุงเกษม
อ๋อด้านริมคลองประดุงกรุงเกษมข้างตรงข้ามกับวัดโสม
ตรงข้ามพระสม
อ๋อทางโน้น
แล้วก็อยู่ติดกับทำเนียบอยู่ในทำเนียบนะ
อยู่ในทำเนียบอ่ะ
ถนนข้างทำเนียบอ่ะตรงข้ามคลอง
ครับ
ข้างคลองติดกับทำเนียบ
ฮะ ทำเนียบใช่ริมนั้น
คือถ้าบอกง่ายๆตอนที่พี่น้องกปปสไปทำเนียบก็เดินตรงนั้นแหละ
ครับ
เดินเส้นนั้นแหละ
เอาแล้วจัดเป็นนิทรรศการให้ชมไม่ดูอะไรเงี้ย
ขายเลยครับ
ต้องขาย
จัดขายช่วย
ผมคุยกับแม่ยายผมแล้วแม่ยายบอกถ้าให้ไปชมก็ไม่ไปหรอก
ฮะ
ถ้าไปชมก็ดูในทีวีก็ได้
ครับ
แต่ถ้าขายไปอาจจะไปซื้อ
ขาย
ถ้าขายก็โอเคไปซื้อกัน
เมื่อวานนี้วันแรกเขาอาจคนอาจจะยังน้อยๆหน่อยนะครับอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ผมขับรถผ่านแล้วก็สังเกตเห็นก็จะมีผู้หญิงเยอะๆนะเขาจะซื้อคนละต้นสองต้นหิ้วมีหุ่มสวยงามสวยงามมาก
อุดหนุนหน่อย ครับ กล้วยไม้เนี่ยก็ต้องคู่กับผู้หญิงแหละแม่บ้านแม่เรือนก็จะซื้อไปแขวนไว้ที่บ้าน
ครับ ฮะ
แขวนครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ออกเลยแหละ
สัปดาห์หนึ่งมี3วันจันทร์อังคารพุธนะฮะ
ล่ะ
จันทร์อังคารพุธ
ทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์เลยจนถึงเดือนมีนาเลย
โอ้โห
มันแวะไปซื้อได้ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับกล้วยไม้ได้
ครับ
นะครับแล้ว พลเอก ประยุทธ์ยังพูดต่อนะครับเมื่อวานนี้บอกนักข่าวว่า
ฮะ
ให้ เลขาธิการนายกพลเอกอะไร
วิลาศอะไรเนี่ย
พลเอกวิราชนะฮะ
ชื่อวิลาศมั้ง
ครับ
ฮะ
ไปดูซิจะ ทำตลาดน้ำคลองประดุงกรุงเกษมเลย
เอาตลาดน้ำมาไว้ที่คลองพดุงกรุงเกษมเลยอ่ะ
พายเรือขายของกันตรงนี้เลย
อ๋อ ไอเดียมันเจิดเลยนะน้าบ่าวผมคนนี้
นักข่าวชักจะไม่แน่ใจก็เลยถามพลเอกประยุทธ์
ครับ
ท่านทำจริงเหรอทำจริงที่พูดไปทำทุกเรื่อง
โอ้
ท่านว่างั้น
ฮะ
นะครับอันนี้ก็
โอ้ถ้าหากว่าทำตรงนั้นก็เสร็จแล้วลูกน้องผมเปิดร้านทำเนียบศิลป์อยู่ตรงข้ามได้ขายของด้วยแหละ
คลองประดุงสวยมากนี่ตรงนั้นกทมสมัยคุณอภิรักษ์เขาทำคลองขอบคันคลองสวยงามมากน้ำใสแล้วเปิดน้ำเจ้าพระยาเข้ามานะจริงๆเนี่ยตอนนี้น้ำมันจะต่ำนิดนึง
สวยงาม น้ำสะอาด
ถ้าทำตลาดน้ำเนี่ยนะต้องเปิดให้น้ำเจ้าพระยาเข้ามาเยอะ
ดันน้ำเข้ามา
ดันน้ำเข้ามาให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ครับ
นะครับแล้วก็พายเรือได้น้ำพุก็มี
ไปเลยอ่ะ คือน้ำให้มันปริ่มตลิ่งหน่อยเวลาจับจ่ายใช้สอยก็สะดวก
ฮะ ครับ
ถ้าน้ำมันต่ำกว่าตลิ่งเยอะเวลาโค้งจ่ายเนี่ย
หัวจะทิ่ม
หัวจะทิ่มลงไปจะตีลังกาลงไปในคลอง
ฮะ
โค้งไม่ได้เลยอ่ะ
ก็จะแปลงหลาวลงไป
ที่โค้งดีอยู่มีที่เดียว
ที่ไหน
ที่ปากพนัง
บางโค้ง
บางโค้งก็บอกที่นั่นข้าวสวยนะข้าวงาม
และอะไรฮะบางโค้งอยู่ใกล้กับ
ถ้าโค้งถ้าไม่โค้งข้าวไม่งามแต่ถ้าโค้งนี่ข้าวงามเลยข้าวสวยเลย
น้ำดีแถวนั้นน่ะ
น้ำดีใช่ไหม
น้ำดีคลอง
โค้งบางนาแถวนั้นทางไปแหลมตะลุมพุกอ่ะ
แถวหนองนกไข่อ่ะ <laughs> ใกล้ๆกัน
<laughs> ใกล้กันใช่ไหม
เวลาหนังตะลุงก็เล่นนะหนองนกไข่กับบางโค้งอยู่ใกล้กัน
อ๋ อมันติดกันนะ
ติดกัน
<laughs>
<laughs> แต่ก็โค้งแล้วก็เห็นหนองนกไข่อย่างเงี้ย
รังนกไก่รังนกไก่
เอาทีนี้ก็มาดูบทนำขอ
ครับ
งเดลินิวแล้วกันวันนี้ขอเริ่มจากเดลินิวส์
หยิบมาบางฉบับก็แล้วกันหยิบมาทั้งหมดคงไม่ทันแล้วคุณถนอม
ไม่ทันนะครับแต่เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับ
เอาสำคัญสำคัญแล้วกัน
เพราะลูกเขาเรียกอะไรนะหัวคะแนนคุณเทพไทยก็เยอะ
ครับ
เรื่องสวนปาล์มไง
กับดักของปัญหาเรื่องน้ำมันปาล์มใช่ไหม
น้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มที่เขาจะนำเข้า 50,000 ตันนะ
50,000 ตัน ทีนี้ก่อนจะดูหัวของเดลินิวเนี่ยคุณเทพไทยอ่านพาดหัวข่าวของโพสต์ทูเดย์ให้หน่อยดิ
ครับ ลุยไฟนำเข้าน้ำมันปาล์ม
จริงไหม
คือเรื่องใหญ่เลยอ่ะเนี่ย
ลุยไฟไหม
เรื่องก็มันก็ต้องมีปัญหาล่ะเพราะว่ามันมีความขัดแย้งกันระหว่างเกษตรกรสวนปาล์มเขาก็ไม่อยากนำเข้า
ฮะ ครับ
เพื่อให้ปาล์มราคามันดีขึ้นสูงขึ้น
ครับ
แต่ว่าทางรัฐบาลก็กลัวว่าน้ำมันปาล์มจะขาด
จะขาด
และจะต้องเข้าคิว ซื้อกันเหมือนในยุครัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ตอนนั้นขาดแคลนอย่างมากเลย
ตอนนี้เริ่มจะจำกัดปริมาณการซื้อ
ครับ
ว่าคนหนึ่งต่อบินไม่เกิน3 ขวดต่อวัน
นะ
แต่ คือผมก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจริงขาดจริงเหรอ
ครับ อืม
เพราะว่าดูว่าของน้อยคุณผู้ประกอบการส่งไปน้อย
ฮะ
ของมันก็มีน้อย
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อจะเห็นว่าเริ่มขาดแล้วนะเริ่มไม่พอแล้วนะเพื่อตัวเองจะได้ซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากต่างประเทศเข้ามาในราคาถูกเพื่อมาขายแพงในราคา42
ฮะ ราคาถูก
บาทต่อลิตรตอนนี้ปาก็ไป46 48นะ
น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย
สำเร็จรูปอะ
อ้าว
ทีนี้ถ้าเขาเข้านำเข้าน้ำมันปาล์มดิบจากต่างประเทศเข้ามาราคามันถูกมากไง
ครับ
โลละ10 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่โพสต์ทูเดย์มองว่าเป็นการลุยไฟในการตัดสินใจของรัฐบาลซึ่งพลเอกประยุทธ์วันนี้ท่านพูดชัดเมื่อวานที่นักข่าวถามนะครับเรื่องนี้ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
ฮะ
ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนใดๆทั้งสิ้น
ครับ
มองถึงว่าปัญหาแก้ปัญหาภาวะการขาดแคลนน้ำมันปาล์มในประเทศในช่วงเดือน2 เดือนนี้แต่ว่าถ้ามองในแง่ของผู้ปลูกปาล์ม
ครับ อืม
โอ้ พอแค่เพียงได้ยินข่าวว่าเขาจะนำข้าว 50,000 ตันนะ
ครับ
ลงทันทีเลยนะ
มันก็มีผลทางจิตวิทยาแหละคุณถนอม
ครับ
พอหมายความว่าพอบอกว่านำข้าวปั๊บเนี่ยพ่อค้าก็เอาแล้วแหละได้โอกาสกดราคาน้ำมันปาล์มก็ลง
ครับ
ก็เหมือนบอกน้ำมันปาล์มจะขาดพอน้ำมันปาล์มจะขาดพอบอกว่าซื้อได้คนละ3 ขวดต่อบินรับรองได้มันตุนกันอีก
เรารีบไปซื้อ
มันตื่นตูมไงคนไทยไม่ได้ไปตื่นพอรีบไปซื้อก็ยิ่งขาดหนักเข้าไปอีกไง
จริงๆก็ต้องบอกว่าถามว่าในครัวครัวหนึ่งเนี่ยนะ1 ขวดเนี่ยหมดไหม
ก็กี่วันล่ะต่อเดือนน่ะ
ต่อเดือนน่ะ ต่อเดือนน่ะครัวหนึ่งที่ว่าไม่ใช่คนที่ทำอาหารขายนะ
ฮะคนกิน
เอาว่าครอบครัวเนี่ยนะ
ครอบครัว
เดือนหนึ่งไม่หมดครับ
หมดบ้านผมน้อย
ขวดลิตรเนี่ย
บ้านผมนี่เรื่องทอดเนี่ยน้อยอยู่แล้วเพราะเราหลีกเลี่ยงอยู่แล้วน้ำมันเนี่ย
เดี๋ยวนี้คนก็ไม่กินน้ำมัน
ส่วนใหญ่จะต้ม
เดี๋ยวนี้น้ำมันคือจะพูดไปอีกนะคุณเทพไทยนะ
ฮะ
คือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยน้ำมันปาล์มมันขาดแคลนก็กระทบกับประชาชนเดี๋ยวนี้คนกินน้ำมันถั่วเหลืองเยอะนะครับ
ครับ
น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำคือถ้าจะมาอ้างแบบแม่มันก็เป็นคำถามจริงๆแบบชาวสวนปาล์มก็ถามมาเฮ้ยไปตรวจสอบไอ้แทงเกอร์สิ
อืม
ไอ้สต็อกที่ว่ามันขาดแคลนมันขาดแคลนมันหายไปเหลือแค่ 72,000 ตันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าขอไปดูหน่อยได้ไหม
ครับ ฮะ คือที่มันเป็นปัญหามันคือหวาดระแวงมันไม่เชื่อข้อมูลกัน
ครับ
คือถ้าทุกคนบอกว่ามันขาดจริงก็ตีแผ่กระบวนการว่ามันขาดนี้จำเป็นต้องทำนี้นี่นะอธิบายเข้าใจก็โอเคก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอก
ฮะ
แต่ประเภทกลัวจะหมกเม็ดไงคุณถนอม
ครับครับ
เจ้าสวนยางก็
สวนปาล์ม
เจ้าสวนปาล์ม ก็ตกใจอ่ะ
ตกใจ แล้วก็ราคามันตกจริงอ่ะ
ก็เขาก็ไม่ควรจะต่ำกว่า5 บาทอ่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าพอข้าวมาปั๊บเดี๋ยวมันต่ำกว่า5 บาทก็เดือดร้อนอีกแหละคุณถนอม
คือนี้พูดก็พูดอย่าคือรัฐบาลท่านอย่าคิดว่าพวกผมมานั่งวิจารณ์นะแต่ท่านลองคิดดูนะครับว่าเกษตรเพื่อเกษตรทุกตัวตกหมดนะ
ครับ ฮะ
ข้าวตก
ตก
ยางพาราตก
ครับ
แล้วไม่มีวันขึ้นเลยนะตอนนี้นะ
ฮะ
มีแต่กระลงข้างล่างอีกนะ
ครับ
ทีนี้มีปาล์มตัวเดียวนะ
ที่พอไปได้อยู่ถูไถไปได้
พอไปดูที่ต้นปาล์มสมมติมีปาล์มสัก10 ไร่
ครับ
ไร่ละ40 ต้น
อืม
ก็แค่400 ต้น
ครับ
400 ต้นมีลูกบ้างไม่มีลูกบ้าง
อืม
ก็พยายามที่จะพอได้ปั๊บก็ต้องเอามาขาย
ฮะ
พอได้ราคา5 บาท6 บาท ตอนนี้ปั๊บลงทันที
ครับ
แล้วขณะนี้ถ้าไปดูนะถ้าฟังจากคุณถาวรเสนเนียมพูดเมื่อเช้าเนี่ย ก็บอกว่าขณะนี้ที่คอต้นปาล์ม
ฮะ
เต็มคอเลยนะแต่มันยังไม่สุกไง
ฮะ
เพราะฉะนั้นอีก2 เดือนไอ้ที่เต็มคอปาล์มแทงได้ทุกทลาย
ก็ดูปาล์มออกพอดีแหละ
ตกอีกอะทีเนี้ย
มันได้จังหวะตกอีก
ตกอีก ซึ่งก็เป็นเรื่องที่
ก็ แก้ถูกจุดก็แล้วกันนายุทธ
คิดได้หนัก คือ
รัฐมนตรีคนไหนรับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยพาณิชย์เหรอ
พาณิชย์ คืออย่าไปฟังแต่ผู้ประกอบกา
อ๋อพลเอกจัดชัยอีกพลเอกจัดชัยอีก
รโรงงานน่ะนะเพราะว่าถ้า
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนายุทธผมก็ต้องเฉลียวใจบ้างเรื่องงูเขียว
ครับ
เพราะงูเขียวเข้าทำเนียบเนี่ยเมื่อวานแล้วก็หมอดูบอกแล้ว
<laughs>
ว่านายุทธจะเสียหายเพราะคนรอบข้าง นี่ผมเชื่อนะงูเขียวเก้าเนี่ย
เมื่อวานผู้เกี่ยวข้าวตึกนารีสโมสร
งูเขียว ตึกนะสโมสรตึกไทยคู่ฟ้า
แต่
หมอดูก็เลยดูดวงเลย
หมอดูอาจารย์อะไรอ่ะ
อาจารย์
พานุวัฒน์
พันวิชาพานุวัฒน์พันวิชากุล
งูเขียวไปหาลูกชายอาจารย์พานุวัฒน์ป่ะ
<laughs> ดีนะแกไม่ให้ลูกชายดู
เสียโจ้ลูกชายอยู่ตึกนารีสโมสรเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ก็เจองูเขียวแกก็ทำนายเลย
ฮะ
คือไม่ต้องแกทำนายผมก็ทำนายได้นะนายุทธนะ
ฮะ
ระวังจะเสียประคนรอบข้างประคนรอบข้างมันผมเรียกตอนเนี้ยซ่าหน้าดูเลยล่ะ
ทุกอย่างอ้างนายกหมดอ้างนายกสั่ง
เหลืองอำนาจอ้างนายก ทั้งนั้น
อาจารย์พานุวัฒน์บอกเนี่ยคนรอบข้างชอบอ้างนายกสั่งเนี่ยแล้วท่านดูดวงให้เลยเมื่อวานนี้นะ
ใช่ใช่ ครับ
ไม่รู้ลูกชายให้ข้อมูลภายในหรือเปล่านะ
ก็คงจะมีบ้างแหละแกจะไปรู้หมดได้ไง
<laughs> นะครับเพราะงั้นเรื่องปัญหาของน้ำมันปาล์มนี่คิดให้จงหนักเลย
ครับ
นะครับผมว่าคุยกับเกษตรกรแล้วก็ดูข้อเท็จจริงนะ
ฮะ
แล้วก็นี่แหละผมว่ามันมีน้ำมันชนิดอื่นทดแทนเยอะแยะ
ครับ
นะครับน้ำมันรำน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันอุสารพัดเลยนะเดี๋ยวนี้น้ำมันอันนั้นก็ยังมีนะ
น้ำมันอะไรครับ
ไอ้น้ำมันเม็ดทานตะวันน่ะ
อ๋อมี สมัยก่อนบนน้ำมันรำ ใส่ปี๊บกินน้ำมันมะพร้าว
ครับ
คุณเคยกินไหมน้ำมันมะพร้าวมาก่อนอ่ะบอกว่ากินน้ำมันมะพร้าว
เค ยเดี๋ยวนี้เขาสกัดแบบดีมากนะ
แล้วก็ลูกผมเนี่ยไม่ได้ทำน้ำมันมะพร้าวเลยอ่ะ
ฮะ
เอาหมูมันหมูเจียวน้ำมันหมูแล้วกากหมูจะลูกจะได้กินด้วยไง
ก็มันมาพูดกันโอ้โหเป็นเดี๋ยวกินแล้วเคยลดคอเลสเตอรอลแล้วมีคนมาพูดใหม่แล้วบอกเฮ้ยสมัยก่อนเขากินมันหมูกันทั้งนั้นเขาไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เห็นจะเป็นอะไรผมก็กินจะชอบจะตายเพราะไอ้กากหมูอ่ะ
ใส่หม้อเขียวไว้นะ
ก็ใส่หมูเขียวกินโอ้โห
แขวนมันเปทูเนาะ
นั่นแหละ <laughs> กินกันสนุกจะตายชอบอร่อยใส่น้ำปลาหมึกเข้าไปด้วย
<laughs> ฮะ
คลุกน้ำมันหมูแล้วก็หยอดน้ำปลาหมึกแค่นั้นแหละอยู่กันได้โตถึงวันนี้เห็นไหมล่ะ
เที่ยงนี้ร้านไหนขายมั่ง
<laughs> หมูจำเหนียวอ่ะ มัน <laughs> เขาเรียกหมูโคหมูโคหมูจำเหนียว
บุโค
หมูโคหมูโค
แถวแถวอันดามันฝั่งโน้นก็เรียกบุโค
อร่อยอร่อยหมูโคหมูโคอร่อยดีอ่ะหมูสามชั้นอ่ะ
ใช่ไหม มาพูดถึงเรื่องของกินแล้วไปไม่ถูกเลยฮะ
อะไรนะอ้าวบทนำต่อคุณถนอม
ไทยรัฐพูดถึงเสรีภาพ แสดงความเห็น
ครับ
อันนี้ก็เป็นการพูดถึงเรื่องที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ เขาจะบัญญัติข้อความนะครับหน้าที่พลเมืองดีไม่สร้างความเกลียดชังระหว่างคนในชาติอันเป็นเหตุสำคัญของความแตกแยก ฉุดสังคมไทยให้ติดอยู่ในวงจรแห่งความแตกแยกและยืดเยื้อไม่จบสิ้น
ครับ
บางฝ่ายเป็นห่วงว่าจะกระทบเสรีภาพในการพูดและการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญก็ที่บอกว่าจะลงโทษคือเขียนในรัฐธรรมนูญห้ามมาเลยห้ามใช้ hate speech
ห้ามให้เกิดความขัดแย้ง
พูดจาใส่ร้ายป้ายสีทำให้เกิดความขัดแย้งแตกแยก
ไปใส่ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้ไหม มันจะไม่ต้องหนามาก
ซึ่งเนี่ยทั้งไทยรัฐที่เป็นบทนำแล้วก็คุณกาแฟดำสุทธิชัยหยุ่นวันนี้ก็เขียนเหมือนกันนะเขามองว่าเอ๊ะมันก็กฎหมายปกติมันหมิ่นประมาทมันก็มีอยู่แล้ว
ครับ ฮะ ครับ
นะครับจำเป็นจะต้องไปใส่ในตรงนี้อะไรหรือไม่นะครับ
ก็ไปเพิ่มโทษกฎหมายหมิ่นประมาทก็ได้นี่
แต่ผมว่านะคุณเทพไทยนะไอ้สิ่งที่มันทำให้เกิดคือไอ้การที่ว่ากล่าวกันไปมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง
ฮะ ครับ
แต่คำเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากคนที่ไม่เคารพกฎหมายนะ คือผมคิดว่าต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีศาลยุติธรรมนั้นก็ชัดเจนแล้วว่าศาลตัดสินยังไงคุณวิจารณ์ศาลไม่ได้
ครับ
นะครับติดคุกเลยนะวิจารณ์ศาลแต่พอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินวิจารณ์ได้ปปช.ตัดสินชี้มูลความผิดวิจารณ์ได้และด่าเสียหายเลยนะ
ครับ
กลายเป็นองค์กรเหล่านี้กลายเป็นหมูเป็นหมาไปเลยไม่ยอมรับกันไปเลยอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับแล้วมันก็เกิดการกระทบกระทั่งกันในที่สุดผมคิดว่าต่อไปนี้ถ้าให้อำนาจเขาแล้วเนี่ยจะไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ยอมรับคำตัดสินเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ผมว่าลงโทษกันไปเลย
ต้อง ก็ไอ้ก็ให้เหมือนศาลสถิตยุติธรรมทั่วไปที่วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงวิชาการเนี่ยได้
ฮะ
พูดถึงเชิงวิชาการเนี่ยได้
แต่ประเภทเอา M79 ไปยิงหรือไป อะไรล่ะฮะ
ประเภทนี้วิพากษ์วิจารณ์แบบไม่จงเกลียดจงชัง
ครับ
โดยใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือนก็จะจริงอย่างนี้ต้องลงโทษ
ครับ ใช่ไหมฮะ
ต้องลงโทษ
คือถ้าเขาพูดและส่วนหนึ่งไอ้บอกเฮ้ยกฎหมายหมิ่นประมาทมีอยู่แล้วไปฟ้องบางคนเขาก็ไม่อยากฟ้องไง
ครับ
แต่ถ้าคุณไปกล่าวหาองค์กรเหล่านี้เนี่ยซึ่งเขาพิทักษ์คุณธรรมพิทักษ์ความถูกต้องเนี่ยผมคิดว่าก็ลองดูนะไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนที่นำมาสู่ไอ้ปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด
ครับ
มติชนบอกว่าเวลาสั้นหวังสูงครับเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
คือเวลามันน้อยใช่ไหม
แต่สังคมก็คาดหวัง
จะเหลือเท่าไหร่อ่ะปีหนึ่งเนี่ย เขาล่ะจริงๆก็พอไหวนะเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ1 ปีอ่ะ
ฮะ
เขียนก็ไม่ยากเห็นไปเยอะแล้วนะคุณถนอมตอนนี้
ก็ไปได้เยอะแล้ว
ไปได้เยอะแล้ว
จริงๆจริงๆร่างไม่ยากหรอกเพราะของเก่าแต่ละฉบับทั้ง19ฉบับที่เคยมีก็มาดู
มาดูขัดเกลาเอา
ขัดเกลาเอาแล้วก็ใส่จะเป็นกับและแต่ต่อหรือจะไปอะไรที่มันเพิ่มเติมมีวรรคเพิ่มเติมเข้ามา
ตรงไหนที่มีปัญหาก็แก้ตรงนั้นน่ะ
ครับกรุงเทพธุรกิจบอกว่าอย่ามุ่งควบคุมเกินไปประชานิยมก็ดีมีด้านดีเหมือนกัน
กรุงเทพธุรกิจพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจประชานิยมหมายความว่าคือตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะครับกำหนดไว้เลยในมาตรา 35 บอกว่าการเขียนรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นเนี่ยนะฮะจะต้องพูดถึงการป้องกันการประชานิยมนะ
ครับ
ที่รัฐบาลเข้ามาและใช้เงินงบประมาณทำให้เสียวินัยการเงินการคลังเนี่ยจะต้องมีบทลงโทษกันเอาไว้
ครับ
นะครับกรุงเทพธุรกิจเขาเลยมองในมุมบอกว่าถ้าไปเขียนข้อห้ามเรื่องการที่จะไม่ให้มีประชานิยมบางทีประชานิยมมันก็ดีนะ
คือบางเรื่อง
ฮะ
คือประชานิยมแบบเขาเรียกแบบรัฐสวัสดิการเนี่ย
ครับ
อันนี้นานาประเทศประเทศที่เจริญแล้วเขาก็ทำ
เอาเงินไปช่วยชาวนาไร่ละพันชาวสวนยางไร่ละพันนี่ถามว่าประชานิยมไหมบอกว่ามันก็เป็นนะแต่ถามว่าบางทีมันจำเป็นไหม
เป็นฮะ ครับ
มันก็จำเป็นเหมือนกัน
จะเป็น ก็รักษาฟรีเนี่ย
ฮะ
สุขภาพเนี่ย ในประกันสุขภาพเนี่ยนะรักษาฟรีเนี่ย
ฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการเป็นประชานิยม
ก็เป็น
ก็ดีคือก็ต้องเลือกแหละแต่ว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเป็นปัญหาอยู่เรื่องประชานิยมที่มันมองในภาพลบเนี่ย
ครับ
เพราะคุณทักษิณไง
ฮะ
เนี่ยรถคันแรกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเงินมาใช้
บ้านเอื้ออาทรอย่างเงี้ยคุณดูดิโกงตะบันนันแหลกว่ะเนี่ยรับจำนำข้าวทุกเม็ด
ฮะ
แดกทุกหยดเนี่ย
รถคันแรกก็ต้องการให้พรรคพวกขายรถ
นี่แหละ
แท็กซี่เอื้ออาทรก็ให้พรรคพวกเอารถรุ่นที่ขายไม่ได้มาให้แท็กซี่เขาซื้อสุดท้ายก็ซ่อมกันสารพัดบ้านเอื้ออาทรก็เอาพรรคพวกไปรับเหมาก่อสร้าง
ก่อสร้าง ไปอยู่กลางทุ่งนู่นบ้านเอื้ออาทร
ฮะ
เอื้ออาทรแล้วมันจะไปไหนอยู่กลางทุ่งอ่ะ
สร้างเหมือนรังนก หัวชนฝาเท้าก็ชนฝา
แต่คุณดูตั้งหลายโครงการเนี่ยตามไปเนี่ย
อันนี้คือประชานิยม
ประชานิยมไง
แล้วมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
นะ
กองทุนหมู่บ้านคุณเห็นเนี่ย เมื่อก่อนคนชาวบ้านไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินพอมีกองทุนหมู่บ้านไม่กู้ได้ไงก็เอามาให้แล้วก็กู้ไป
ก็ต้องกู้
ไหนๆก็มาแล้วนี่
ก็ต้องเอา
คืนไม่คืนเผื่อทีหวังฟุกรัฐบาลอาจจะยกหนี้ให้
คือถ้าเขาทำดีมันก็ดีนะ
นะ
มีเงินต่อเงินมีทุนต่อทุนเนี่ย
ครับ
ก็ดีแต่ที่สุดแล้วมันก็กลายเป็นว่าทำเพื่อผลประโยชน์กลับมา
ครับ
ในเรื่องความนิยมแต่ว่ากรุงเทพธุรกิจก็ยังห้อยท้ายว่าการจะไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเรื่องการห้ามประชานิยมเนี่ย
ครับ
ที่สุดแล้วในทางการเมืองในทางการเมืองนักการเมืองเขาไปของเขาจนได้
ก็หารูจนได้แหละก็เลี่ยงบาลี
ห้ามไงก็ เอาไม่อยู่
มันศรีธนญชัยอยู่แล้วนี่
ฮะ
นักการเมืองไทยศรีธนญชัยเยอะไม่ต้องห่วงหรอก
ของ แนวหน้าบอกกระทรวงการคลังควรรีบฟ้องแพ่งพิษจำนำข้าวโดยเร็ว
ก็กระทรวงพาณิชย์ฟ้องแล้วนี่กระทรวงการคลังก็ฟ้องหน่อยเหม็นเป็นไรเนี่ยฟ้องนี่
กระทรวงพาณิชย์ฟ้องแล้วนะ
ฟ้องแล้วก็
ไปแจ้งความแล้วนะ ส่วนในทางแพ่งนี่คือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยฟ้องอาญานะ
ว่ายาได้โกงไง
ความเสียหาย 65,000 ล้าน
ครับ
3,600,000 ตันนะครับส่วนกระทรวงพาณิชย์ปปชชี้มูลความผิดแล้วและปปชบอกว่าจะส่งเรื่องให้กับกระทรวงการคลัง
ครับ
นะครับอันนี้ก็แนวหน้าก็บอกว่ารีบฟ้องเสียโดยเร็วเพราะเป็นความเสียหายครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับนี่ของ
ก็เอาหน่อยที่ปลัดกระทรวงการคลังนี่ขนาดปลัดกระทรวงพาณิชย์ผู้หญิงแท้ๆนะปลลัดกระทรวงพาณิชย์ผู้หญิงแท้ๆ
แนวหน้า ปลัดไม่ใช่ปลัด ครับ
ฟ้องแล้ว
ฟ้องแล้ว
กระทรวงการคลังผู้ชายนะปลัดรังสรรค์นะ
ศรีวรศาสตร์
ฟ้องหน่อย
ปลัดรังสรรค์นี่ในฐานะประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวเป็นคนพูดเองนะ
นะ
ว่าโครงการนี้ทำให้เกิดปัญหาการขาดทุนนี่เบื้องต้นนะ
ครับ
519,000 ล้านนี่เบื้องต้น ถ้า ขายข้าวกว่าจะหมดสิ้นอีกเนี่ยนี่ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าวันก่อนผมได้คุยกับประธานปปชเนี่ยนะฮะเข้าใจว่าปปชสรุปเรื่องนี้แล้วก็ส่งให้กระทรวงการคลังถึงตอนนั้นจำเป็นก็ต้อง เรียกค่าเสียหายแล้วล่ะ
ครับ
นะครับคมชัดลึกนี่หยุดความมัวหมองนี่เรื่องพระ
อ๋อ
ที่มีไม้กั้น
ไม้กั้น
ก็จบไปใช่ไหมแต่ที่ไม่มีไม้กั้นเนี่ย
ครับ
กระทรวงโดยรัฐบาลท่านก็สั่งบอกว่าต้องไปจัดซื้อสักทีเถอะเพราะว่าบางคนตายมาเยอะแล้ว
ฮะ
บางทีก็รถก็ชนกันใช่ไหม
ครับ
นะครับบางทีก็ตายคู่บางทีก็ตายเดี่ยวนะครับแล้วพอจะจัดซื้อปั๊บมีกลิ่นอีกแล้ว
จะโกงอีกแล้วอ่ะ
นี่ไง
โอ้ไม่ไหวจับอะไรก็โกงหมดตรงนี้โกงแม่
การรถไฟ
มนุษย์พันโกงเนี่ยตอนให้หมดเนี่ย
คงต้องฝากท่านพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีคมนาคม
ไปดูให้หน่อย
ดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดหน่อย
แล้วก็ประธานบอร์ด
อย่าให้
การรถไฟคุณออมสินชีวพฤกษ์
รถไฟ ฮะ นะฮะ
พี่ออมสินก็ไปดูหน่อย
อย่าให้เขานินทาว่าร้ายไปถึงรัฐบาลได้
ครับ
นะครับ
รัฐบาลน้าชายผมเสียหายถึงหลานด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
เสียหาย ใช่
เราต้องการให้บริสุทธิ์ยุติธรรมให้มันคลีน
ครับ
คลีนนิ่งไปเลย
สะอาดหมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย
สะอาดหมดจด <laughs> อีตังเมธานังแล้วเอาจบแล้วละมั้ง
<laughs> หมดเวลา
หมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ